สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siri Channel นะคะ วันนี้เราก็อยู่กับหัวข้อกาแฟเช่นเคยค่ะ ดูเหมือนกาแฟเนี่ยจะเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมนะคะ ที่หลายๆท่านให้ความสนใจได้ทำข้อความนะคะ แล้วก็สาระดีๆเนี่ยเกี่ยวกับประโยชน์ของกาแฟกันไว้แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงโทษของกาแฟกันบ้างนะคะ ประโยชน์ของการดื่มกาแฟเนี่ยอาจจะทำให้หลายคนเนี่ยหันมาใส่ใจดื่มกาแฟกันมากขึ้นใช่ไหมคะ แต่อย่างไรก็ตามต้องทำความเข้าใจด้วยว่าโทษของการดื่มกาแฟที่มากเกินไปนะคะ ย้ำนะคะว่ามากเกินไปก็มีเช่นกันค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็นำมาฝากกันนะคะ เราก็ควรจะใส่ใจแล้วก็ศึกษาอันตรายจากการดื่มกาแฟเยอะเกินไปด้วยนะคะ รายละเอียดก็มีดังนี้นะคะ ข้อแรกเลยเนี่ยเพิ่มระดับความดันโลหิตให้สูงมากขึ้นนะคะ การวิจัยได้ค้นพบว่าการดื่มกาแฟจะทำให้ระดับความดันโลหิตสูงเพิ่มขึ้นนานถึง 12 ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงอยู่แล้วเนี่ยจึงควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟในตอนเครียดๆนะคะ หรือช่วงที่ร่างกายมีภาวะความกดดันมากเป็นพิเศษเนี่ยไม่ว่าจะจากเรื่องการทำงานนะคะ หรือเรื่องอื่นๆในชีวิตประจำวันก็ตามเนี่ยทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันนะคะ การเกิดความดันโลหิตสูงมากขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อต่อมานะคะ คาเฟอีนจะมีผลต่อการดูดซึมแร่ธาตุนะคะ คาเฟอีนจากในกาแฟเนี่ยจะมีผลขัดขวางการดูดซึมของแร่ธาตุบางชนิดนะคะ อย่างเช่นแคลเซียม สังกะสี และธาตุเหล็กนะคะ ผู้ที่ต้องการให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดีเพียงพอเนี่ยจึงควรพยายามหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟนะคะ โดยเฉพาะในเด็กนะคะ ซึ่งเป็นวัยที่ต้องเจริญเติบโต ควรงดดื่มกาแฟจะดีที่สุดนะคะ ข้อต่อมาค่ะทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารหนักขึ้นนะคะ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นโรคกระเพาะอาหาร ควรดื่มกาแฟอย่างระมัดระวังจะดีที่สุดนะคะ เพราะกาแฟจะกระตุ้นให้ร่างกายผลิตน้ำย่อยออกมามากขึ้น จึงเป็นผลทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารหนักกว่าเดิมนะคะ ดังนั้นจึงควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟโดยเฉพาะเวลาท้องว่างค่ะต่อมานะคะก็คือเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคกระดูกพรุนค่ะ เนื่องจากคาเฟอีนเนี่ยมีคุณสมบัติช่วยกระตุ้นการขับปัสสาวะใช่ไหมคะ หากดื่มกาแฟติดต่อกันเป็นเวลานานเนี่ยย่อมทำให้ร่างกายสูญเสียแคลเซียมได้นะคะ จนนำไปสู่ความเสี่ยงของภาวะการเกิดโรคกระดูกพรุนค่ะ โดยเฉพาะกับผู้หญิงวัยทองที่ร่างกายเสี่ยงต่อการเกิดโรคกระดูกพรุนง่ายอยู่แล้วนะคะ จึงควรจะงดดื่มกาแฟปริมาณมากๆเกินไปนะคะ ก็จะดีที่สุดนะคะข้อต่อมานะคะ หญิงตั้งครรภ์เสี่ยงต่อการแท้งบุตรหรือร่างกายของทารกไม่สมบูรณ์นะคะ หากคนได้ยินข้อต้องห้ามเกี่ยวกับการดื่มกาแฟในคุณแม่ตั้งครรภ์อยู่แล้วนะคะ ซึ่งโทษของการดื่มกาแฟสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นั้นเนี่ยนับว่าเป็นผลกระทบรุนแรงเช่นกันนะคะ เพราะหากดื่มกาแฟมากจนเกินไป อาจส่งผลทำให้ทารกเจริญเติบโตแบบผิดปกติได้นะคะ หรือเพิ่มโอกาสในการแท้งได้สูงขึ้นนะคะ เพราะคาเฟอีนจะก่อให้เกิดผลกระทบของอวัยวะ ภายในของเด็กที่กำลังบอบบางอยู่นั่นเองนะคะข้อต่อมาค่ะก็มีผลกระทบต่อการดูดซึมวิตามิน B1 นะคะ วิตามิน B1 เนี่ยเป็นวิตามินที่มีคุณสมบัติช่วยรักษาสมดุลและความมั่นคงเกี่ยวกับระบบประสาทภายในร่างกาย เพราะฉะนั้นผู้ที่ร่างกายขาดวิตามิน B อยู่แล้วนะคะ จึงควรงดดื่มกาแฟค่ะ ไม่เช่นนั้นคาเฟอีนเนี่ยจะยิ่งเข้าไปขัดขวางกระบวนการดูดซึมของวิตามินดังกล่าวให้ทำงานบกพร่องมากขึ้นนะคะ ข้อต่อมาค่ะ ผู้ป่วยโรคหัวใจ หัวใจจะยิ่งเสื่อมเร็วนะคะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจอยู่แล้วนะคะอยู่ในสภาวะที่เป็นโรคหัวใจเนี่ยก็ไม่ควรดื่มกาแฟนะคะ เพราะคาเฟอีนเนี่ยจะเข้าไปกระตุ้นการทำงานของหัวใจนะคะทำให้มีเลือดปริมาณสูงขึ้นนะคะ ยิ่งหากเป็นผู้สูงวัยที่เป็นโรคหัวใจด้วยแล้วเนี่ยก็จะยิ่งส่งผลทำให้การทำงานของหัวใจมีประสิทธิภาพที่ดีเกินไปนะคะ จนกลายเป็นการกระตุ้นทำให้หัวใจพลอยทำงานหนัก แล้วก็ส่งผลให้หัวใจเสื่อมสภาพเร็วนั่นเองนะคะ ข้อต่อมานะคะ นอนหลับไม่เต็มที่ ขณะที่เรานอนหลับเนี่ยร่างกายจะได้รับการแทรกแซงด้วยคลื่นรบกวนอย่างช้าๆนะคะ ซึ่งเป็นผลมาจากคาเฟอีน จนทำให้ลึกๆแล้วร่างกายของเราก็ไม่ได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะ ข้อต่อมาค่ะก็ทำให้น้ำหนักขึ้นนะคะสำหรับหลายๆท่านที่ชอบดื่มกาแฟแล้วก็ชอบใส่น้ำตาลนะคะแล้วก็ชอบใส่นมใส่ครีมเทียมอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้กาแฟอร่อยขึ้นเนี่ยบวกกับหลายๆคนเนี่ยทานกาแฟแล้วก็ชอบทานคุกกี้ทาน ของหวานนะคะตามไปด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็การทานกาแฟแบบผสมพวก สารให้ความหวานต่างๆเนี่ยก็อาจจะทำให้น้ำหนักตัวขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ทานกาแฟดำจะดีที่สุดนะคะ ข้อต่อมานะคะก็คืออาการติดกาแฟค่ะ การดื่มกาแฟอย่างพอดีนะคะ โดยดื่มปริมาณ 1-2 แก้วต่อวันนะคะ ก็จะไม่เป็นผลเสียต่อสุขภาพนะคะ ก็จะให้ประโยชน์ซะมากกว่า แต่สำหรับใครที่ดื่มกาแฟนะคะ มากกว่าวันละ 3-4 แก้วนะคะ นั่นก็แปลว่าคุณอาจจะมีอาการติดกาแฟอย่างหนักก็เป็นไปได้นะคะ แล้วหากใครติดกาแฟมากๆ หรือว่า ต้องการกาแฟแล้วก็มีปริมาณคาเฟอีนสะสมอยู่ในร่างกายมากๆเนี่ย คาเฟอีนเนี่ยซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทส่วนกลางนะคะ จะทำให้สมองมีความตื่นตัวและทำงานหนักมากขึ้นนะคะ หลายคนเนี่ยมักดื่มกาแฟเพื่อแก้ง่วงนะคะ ซึ่งทำให้รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่ายามบ่ายได้นะคะ แต่อาการติดกาแฟอาจจะทำให้คุณเนี่ยดื่มตลอดโดยที่ไม่จำกัดระยะเวลาการดื่มนะคะ อาจจะรบกวนการนอนหลับได้ หรือบางคนเนี่ยอาจจะตาค้างไปเลยทั้งคืนก็ได้นะคะ เนื่องจากคาเฟอีนเนี่ยจะออกฤทธิ์อยู่ประมาณ 3-5 ชั่วโมงนะคะ ดังนั้นหากติดกาแฟมากๆเกินไปเนี่ยก็ย่อมบั่นทอนสุขภาพที่ดีตามมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทานให้พอเหมาะนะคะ อย่ามากเกินไปนะคะ เราก็มาดูกันค่ะว่าดื่มกาแฟให้ได้ประโยชน์แล้วไม่เป็นอันตรายเนี่ยเราควรดื่มยังไงนะคะ ประโยชน์ของกาแฟเนี่ยก็มีมากมายอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ในผู้ที่ดื่มปริมาณมากเกินไป แล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัวบางอย่างอยู่แล้วเนี่ยก็ควรจะหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟเช่นกันนะคะ อย่างไรก็ดีสำหรับใครที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟเป็นชีวิตจิตใจเนี่ยก็ควรจะดื่มกาแฟ นะคะ อย่างไรให้เกิดประโยชน์มากกว่าโทษนะคะ วันนี้เรามีคำแนะนำมาฝากค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็ดื่มกาแฟในปริมาณที่พอดีนะคะ โดยควรดื่มวันละไม่เกิน 2 ถ้วยต่อวันนะคะ ส่วนข้อต่อมาเนี่ยก็ควรจะเลือกดื่มกาแฟดำโดยไม่ต้องเติมน้ำตาลก็จะดีกว่านะคะ ข้อต่อมาเนี่ยก็ควรใช้สารให้ความหวานแทนการเติมน้ำตาลโดยตรงนะคะสำหรับท่านที่ขาดความหวานไม่ได้นะคะ ก็ให้ใช้น้ำตาลหล่อฮังก๊วยแทนนะคะ แทนที่เราจะใช้น้ำตาลนะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ให้ดื่มกาแฟดำจะดีที่สุดนะคะ ข้อต่อมานะคะก็ถ้าเราต้องการ ที่จะเติมนมนะคะ ก็ให้แนะนำให้เติมนมสดรสจืดนะคะ ก็ไม่ควรใช้พวกครีมเทียมแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็รับประทานกาแฟดำจะดีกว่านะคะ ข้อต่อมานะคะ เราก็ควรจะหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟที่ต้องเพิ่มวิปปิ้งครีมนะคะ หรืองดพวก การดื่มกาแฟปั่นชนิดต่างๆนะคะ ตามพวกร้านกาแฟอย่างเงี้ยค่ะ หรือพวก Amazon กาแฟปั่นแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีแคลอรี่ที่สูงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ทานกาแฟดำก็จะดีที่สุดนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟจากนี้ก็รู้ถึงโทษของการดื่มกาแฟมากเกินไปกันแล้วนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เพราะแม้คุณอาจจะเคยได้ยินว่าประโยชน์ของการดื่มกาแฟดีต่อสุขภาพนะคะ แต่กันนั้นก็หมายถึงการรู้จักดื่มในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ บวกกับการดูแลสุขภาพในด้านอื่นๆด้วย แล้วก็เสริมควบคู่กันไปนะคะ กับการรับประทานอาหารที่ดีนะคะ ก็จะทำให้เราได้ประโยชน์ของการดื่มกาแฟมากกว่าโทษนะคะ นี่ก็เป็นสาระและข้อมูลดีๆที่รวบรวมมาฝากกันวันนี้นะคะสำหรับคอกาแฟทุกคนถ้าดื่มกาแฟมากเกินไปเกินความจำเป็นของร่างกายเนี่ยจากที่จะได้ประโยชน์ก็อาจจะเกิดโทษได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ควรจะศึกษาให้ดีก่อนจะรับประทานอะไรนะคะ อะไรที่ดีหรือว่ามากเกินไปเนี่ยก็อาจจะส่งผลที่ไม่ดีต่อร่างกายได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าท่านใดเนี่ยสนใจเรื่องสุขภาพร่างกายจิตใจ แล้วก็สนใจเกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ ข้อมูลสาระดีๆต่างๆเนี่ยถ้าชอบอะไรแบบนี้นะคะ ก็กดกระดิ่งทิ้งเอาไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ข้อมูลแล้วก็วิดีโอใหม่ๆที่เราจะอัปโหลดลงทุกอาทิตย์นะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ